สวัสดีครับผมวันนี้มี Toyota C-HR นะครับวันนี้มาใส่สปอยเลอร์นะครับผมแบบยก ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับตัวนี้สปอยเลอร์ C-HR กาว 3M อย่างเดียวเลยครับติดทับตัวตูดเป็ดเดิมของรถได้เลย ครับคันนี้ลูกค้าเป็นหลังคาดำมาละสปอยเลอร์จัดสีดำด้วยเลย หล่อๆนะครับผมเข้ากันมากๆครับยกมานิดนึงครับยกไม่เยอะนะครับกำลังสวยงามนะครับ โรงงานเป็น2ชิ้นนะครับตัวนี้เป็นตัวชิ้นของสปอยเลอร์นะครับอยู่ด้านบนนะครับ ตัวส่วนล่างคือเป็นตัวขานะครับที่ไว้ยึดติดกับตูดเป็ดเดิมตัวเดิมของรถนะครับตัวนี้ มี2ชิ้นนะครับผมงานสวยๆนะครับ ใช้กาว 3M ติดตั้งไม่ทำลายรถนะครับเวลาแกะออกมาก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีร่องรอยนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับผมใครอยากแต่งแบบนี้ก็ทักมาร้าน BR SKIRT นะครับโซนมหาชัยพระราม2นะครับผม นี้เราก็ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ